กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกม One Piece เปิดแล้วนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวลิงก์โค้ดเนี่ยแล้วก็ tier list แจกในคลิปนะครับผมก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสดปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไปดูได้ร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะเพจเราลงโปรโมชั่นทุกวันเลยนะทุกเกือบทุกเกมเลยนะครับไปดูได้ว่าท่านเล่นเกมไหนอยู่อยากเทพอย่างจูนี่นะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะตู้ใหม่มาแล้วก็ต้องเอาเพชรเปิดกาชานะก็ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเด้งแพ็คอะไรก็เติมได้หมดแท็กมาเลยจะมีแอดมินบริการนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะครับผมอ่ามาดูทางวันพีชนะสิ่งที่เรารอคอยกันชาววันพีชนะเปิดใหม่นี่สนุกมากมีคูณสี่เลยนะตั้งแต่หัววันเนี่ย gameplay เป็นยังไงเดี๋ยวผมตี arena ให้ดูก่อนเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีปัญหาโลกแตกพี่ครับ หลังจากใส่โค้ดใช่ไหมแล้วก็เปิดกาชาสามสิบใบมันจะมีกล่องเลือกหนึ่งกล่องใช่ไหมตู้ที่สามนะควรเลือกตัวอะไรดีนะฮะผมบอกเลยว่าถ้าท่านชอบตาเหี่ยวนะที่มันแจกแล้วเอาตาเหี่ยวมาซ้ำเลยก็ได้นะ up skill ให้มันตีแรงๆเป้าเดี่ยวไปเลยนะแต่ถ้าใครชอบแบบหลากหลายก็ต้องเป็นกราฟนะฮะกราฟนี่ดีมากๆนะฮะมีทั้งลดเกราะ passive มี stun มีโอ้หลายอย่างครับเด้งเลือดอีกนะฮะผมใช้แล้วมีทั้งตีหมู่ตีเดียว อีก choice นึงก็อยากได้ใครก็เนี่ยคุซันล่างนี้ก็โอเคนะฮะมันจะมี passive ตีไม่สน def นะฮะน้ำแข็งตีหมู่เป้าเดี่ยวแรงนะครับ อืมแต่ถ้ามีตาเหี่ยวแจกแล้วใช่ไหมแล้วเปิดตาเหี่ยวได้อ่าแล้วเราก็เลือกซ้ำเลยอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าต้องใช้ตัวซ้ำหนึ่งตัวก่อนอัพดาวต่อไปก็สองตัวนะครับนี่ gameplay ประมาณนี้เลยครับผมนะระบบต่างๆมาอย่างครบครันนะฮะนี่มาทุกโหมดเลยนะ quest พวกนี้ผมทำหมดแล้วนะ quest สมุด quest ต่างๆนะอันล่างก็มี quest อันนี้ก็จะเป็นแบบลึกหน่อยนะตามเวลาก็มีนะวิ่งหาของตรงนี้ก็มีนะหลายอย่างนะครับผมต้องเล่น quest หลักก่อน quest หลักตันนะฮะก็ mission mission ก็จะมีทั้ง side quest daily quest วิ่งให้ตันให้หมดเลยนะวันแรกนี่วันแรกผมก็เวลสามสิบเอ็ดแล้วนะฮะนี่ประมาณนี้กาชาเล่นสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะพามาเปิดกาชา แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับเปิดกาชาให้เปิดตู้ที่สามนะฮะตู้ที่สามเปิดสามสิบใบจะมีกล่องเลือกนะหนึ่งกล่องนะตู้ที่สี่ก็จะเป็นตู้ใบธรรมดานะซึ่งหลายคนดวงดีจากตรงนี้มากๆเลยนะเปิดทีละใบนะครับแต่ตู้สามให้เปิดทีละสิบใบนะเดี๋ยวแต้มไม่ออกนะอืมตู้สามให้เปิดทีละสิบใบแล้วได้กล่องนะนี่ตู้สามนะฮะ เปิดทีละใบบางคนแต้มไม่ขึ้น อ่าต้องเปิดทีละสิบใบนะผม นี่จะมีตัวพวกนี้ ให้เลือก จะมีอยู่ในกล่องอ่ะเลือกเอานะฮะ ก็แนะนำเลยนะแล้วแต่ใครชอบแต่ผมแนะนำให้ อ่าเอาตาเหี่ยวซ้ำก็ได้หรือใครอยากได้กราฟตาเหี่ยวคู่กันก็ได้คู่ซันก็ได้ เพราะว่ากราฟ มันจะมี skill ช่องนี้ครับก่อแตกปั้นปั้นง่ายด้วยฮะ armor break นะโอกาส แตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมี passive ในเรื่องเด้งเลือดอะไรเงี้ย ต่างๆนะอัพเวลตามเนี้ยก็ดูเอาว่าเวลหนึ่งเราควรอัพอะไรนะ เวลสองจะเอาสายไหนแต่สำคัญเลยเราต้องเอาสายที่ปลด ulti นะครับผมเนี่ยมันจะเขียนว่า ยู แอล ที นะ ช่วงแรกเอามาใส่นี่นะฮะ ก็ปลดเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อ่าตรงนี้หมดก็สามารถเอาคัมภีร์แรกได้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันจะสอนเองนะน้องๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่า สนุกมากๆเลยนะ จัดตัวละครเปลี่ยนตัวละครก็กด จัดทีมกดตรงนี้นะฮะ รูดตรงนี้ นี่ได้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ เปลี่ยนตัวละครก็มาที่หน้าหลักก่อนนะวงกลมตรงนี้ repeat ก็เลือกเอาจะเปลี่ยนใครนะครับ ตามนี้ โซโล New World อูซบ New World ลูฟี่ New World อะไรที่เป็น New World ได้หมดนะ เก่งทุกตัวนะ นี่ star up นะฮะ up ก็จะเป็นสี่ดาวนะ ก็จะมีของให้อัพด้วยนะ star up แล้วก็เอาตัวนี้ มันจะมีของอย่างนี้ให้อัพด้วยนะเป็นกรอบเรือห้าดาวนี่ ใช้แทนตัวละครอเนกประสงค์ได้ แต่ต้องแน่ใจนะว่าจะอัพตัวไหนผมเน้น เน้นกราฟผมชอบตัวนี้นะผมมีตัวมันตัวเดียว อันนี้ต้องใช้สองอัน มานี้อันนี้มีประโยชน์อย่าอย่าอัพมั่วซั่วต้อง ดูดีๆนะผม เออ สี่ดาวก็เช่นกันใช้ได้ อ่า shop ก็แพงมากนะครับอย่าไปหาซื้อมั่วนะครับ นี่อันนี้หินตีบวกธรรมดาอย่าตีอย่าไปตีมั่วนะ แล้วอีกอันนึงผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดก็คือ การตีอาวุธนะต้องแน่ใจว่าจะตี ตัวไหนก่อนนะ นี่ rate drop มันจะมีหินพิเศษนะ rate drop เพื่อจะตีให้ติดขึ้นนะก็เอาไว้ตีอาวุธทองนะอย่าไปกด rate drop ใช้มั่วนะแล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนนะ ถ้าติดก็โชคดีไปนะ นี่ไม่ติดแล้ว <laughs> สาได้มาฟรีนะประมาณนั้น อันขวามือสุดก็เป็นการให้หัวใจนะฮะ หัวใจก็จะปลดมันจะบอกเลยนะเลเวลหนึ่งปลด chapter หนึ่ง chapter หนึ่งเลเวลสาม chapter สองเลเวลสี่ chapter สองเลเวลห้า chapter สาม ปลดตรงไหนก็ปลดตรงนี้นะฮะ จะเป็น quest สมุดนะเลือกอันแรก นี่ครับ quest สมุด นะผมปลด chapter สองแล้วนะ เล่นหมดแล้ว ต่อไป รอตรงนี้นะครับจะได้ของ แล้วก็จะได้สมุดมาอัพ อ่า skill เนาะ วันละสิบรอบนะอันนี้ ก็ถือว่าเป็นเกมสนุกนะเกมหนึ่งนะ เป็นแบบวิ่ง quest นะต่างๆนะพาเพื่อนวิ่ง quest หาคงหาของทำนู่นทำนี่ ฝั่งขวากดได้นะครับฝั่งนี้ รับ quest event ไปนะต่างๆระบบ ค่อนข้างจะมาครบนะฮะ สนุกสู้ดีมันดีภาพสวย เนี่ย มันจะมีกิจกรรมของมันอยู่นะ รีอ่าวันที่หนึ่งนะเอ้ย รี <laughs> รีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งบ่ายโมงนะบ่ายโมงตรงนะ รีวันนะ ใครยังไม่ได้ไอดีก็รีบจำเอานะ เดี๋ยวเซิร์ฟใหม่เปิดก็จำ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 เอานะ เนี่ยรับ แจกตรงแจกตั๋วแจกนู่นแจกนี่เนี่ย นี่ แจกตั๋วด่านนี้ผมน่าจะอัพน่าจะฟาร์มได้ อ๋อนี่ยังครับนี่ยัง นี่อันนี้ครับ อ๋อต้องเวลสามสิบสองถึงจะฟาร์มนี้ได้ อันแรกสำคัญนะอันแรกนะฮะ อันนี้ต้องมีกุญแจนะ อันแรกนี้สำคัญ อันที่สองฟาร์มได้นะเลเวลสามสิบแล้วผมก็ฟาร์มจน หมดแล้วเหลืออันแรกต้องเวลสามสิบสองเนาะ ก็ gameplay ประมาณนี้ครับเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ลืมแจก tier list นะครับผม อ่า เนี่ย tier ก็ cap ไปใช้กันนะ ของดี โค้ดก็เดี๋ยวผมแจกใต้คลิปนะฮะใส่ให้หมดเลยนะแล้วก็เปิดกาชานะครับผม โค้ดต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้นะ ก็จะมี quest วิ่ง เดียว quest วิ่งมู อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งตัวละครออกหาของอะไรเงี้ย อ้าว arena ผมไปไหนอ่ะ อ๋อตีหมดแล้ว อืมก็ประมาณนี้ คร่าวๆนะไม่มีอะไรมากมาย ก็บิ๊กมัมเดี๋ยวรอได้แน่ๆเก่งด้วยนะครับตัว tier บนนะ ส่วน tier ล่างก็จะเอา S ก็ได้ครับ คิซารุก็ได้นะครับ กราฟ ได้หมดนะเลือกเอาดีๆแล้วกัน ผมก็เลือกถ้าบางคนก็เลือกตัวซ้ำตาเหี่ยวนะผมก็เอาเลือกกราฟกับคูซันมาอะไรเงี้ย เพราะกราฟผมเปิดได้อยู่แล้วนะประมาณนั้น เล่นไม่ยากหรอกครับผม อ่าวิ่ง quest เอาให้ตันให้สุดนะรับออนไลน์ด้วยนะ จะเข้ากิวก็ดูเอานะตรงนี้สร้างกิวต้องเสียตังค์นะครับ สร้างกิลต้องเติมตังค์นะ จะตีบวกอาวุธก็ดูดีๆครับ ปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้นำก่อนเลยนะครับเนี่ย skill line up นะปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้นำก่อนเลยเราจะเอาอะไรเนี่ยอยากเพิ่มก่อแตกอันนี้อยากเพิ่มอะไรก็จัดไปนะผม นี่ ปลดแล้ว นี่ effect stun นี่ได้แล้วอันนี้ก็ มีอะไรก็อัพไปให้หมดนะฮะ นี่หรือจะเอาความแรงจาก อันนี้ก็ได้นะครับ power attack พวก passive ต่างๆนะตรงนี้หมดก็เอานี่นะครับคัมภีร์ ออกมาได้ครับจะเป็น นี่ไหม แล้วก็อัพ ulti ให้มันแรงขึ้นด้วยนะ นะ ประมาณนี้อัพพวกนี้ให้ตันนะตัวสำรองก็เป็นตาเหี่ยวผมจะอัพอันนี้กับตาเหี่ยวสองตัวนะ ส่วนใหญ่ ตาเหี่ยวอย่าลืมอัพ passive เอ ที เค ตรงนี้ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ เห็นไหม หกจุดห้า เพิ่ม damage นะฮะ อย่าลืม ulti ด้วยนะแล้วก็อย่าลืม skill ดาบนี้ด้วยนะแรง ไม่มีอะไรครับประมาณนี้เกมนี้น่าเล่นมาก ลิงก์ โหลดอยู่ใต้คลิปทั้ง iOS Android โค้ด tier list อยู่ท้ายคลิปประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ